การประกวดศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 13 การประกวดศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับประเทศ ภายใต้หัวข้อ ความหลากหลายทางชีวภาพ
ศิลปกรรมช้างเผือกนี่เราจัดมาเป็นปีที่ 13 แล้ว แล้วก็เป็นนิทรรศการที่ประสบผลสำเร็จมากในแง่ของตัวผลงานนะฮะศิลปินเองก็ให้ความสำคัญ เพราะว่าเป็นการประกวดที่เป็นศิลปะรูปลักษณ์ซึ่งแยกออกมาจากการประกวดศิลปกรรมอื่นๆ
ความหลากหลายทางชีวภาพ ผมว่าเป็นหัวข้อที่ ทำให้เกิดความหลากหลายจริงๆศิลปินเองเนี่ยผมว่าเกือบทุกคนที่ส่งงานเข้ามาเนี่ยมีความตั้งใจมาก detail รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยโอ้ดีมาก
หลากหลายทั้งตัว เนื้อหาเรื่องราวของศิลปินที่สะท้อนความรู้สึกนึกคิดออกมานะฮะในเรื่องของชีวภาพทั้งหลายบนโลกนี้ออกมาน่าสนใจ
ครั้งนี้ผมคิดว่าชิ้นที่ได้รางวัลเขา ศึกษา รายละเอียดต่างๆเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมก็ดีสิงสาราสัตว์ชีวิตคนชีวิตเมืองชีวิตต่างๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับมนุษย์ทุกคน
ไทยเบฟร่วมสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่สร้างสรรค์ผลงานสู่สังคมไทยเพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน